ขนมอะไรนะคะป้าขนม
เรียกอิ่วอิ่วกล้วย
อิ่วกล้วยนะคะ
ขนมคนจีนโบราณ
มี ไส้กะหล่ำปีหน่อไม้แล้วก็ไส้ถั่วเหรอคะ
ถั่ว
ขายตรงไหนคะเนี่ย ป้าขายอยู่ตรงไหนคะตรงนี้เขาเรียกอะไรอะคะ
อ่ะตรงนี้เขาเรียกลาดย่า ลาดย่าวงเวียนใหญ่ถนนลาดย่า
ถนนลาดย่านะคะ
อ่าหน้าร้านผัดไทยไม่ใส่ผงชูรส
หน้าร้านผัดไทยนะคะ และมาอุดหนุนป้าได้นะคะขอบคุณนะคะ